เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วที่เขตจังหวัดพิษณุโลกมีคนงานพม่ากับเขมรที่เป็นลูกจ้างทำงานอยู่ด้วยกันในไร่แห่งหนึ่งทั้งคู่อายุอานามก็ปาเข้าไปเกือบจะ60 ปีด้วยกันทั้งคู่แล้วมีรุ่นราวไล่เลี่ยกันแถมมีนิสัยที่ชอบกินเหล้าเหมือนกันหลังเลิกงานก็เลยสนิทสนมชิดเชื้อกันมานานตั้งแต่เริ่มมาทำงานเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว ทั้งสองต่างก็อาศัยอยู่ในไร่เป็นคนงานหลักด้วยกันทั้งคู่ส่วนคนงานอื่นๆเฒ่าแก่จะไปรับมาทำงานในช่วงตามฤดูกาลของผลผลิตที่เกิดอยู่ในไร่ก็คือช่วงเวลาที่คนงานกลับไปถิ่นฐานของตนเองเพื่อทำไร่นาอยู่ที่บ้านเกิดส่วนใหญ่จะเป็นคนงานที่มาจากทางภาคอีสานเฒ่าแก่กับลูกๆนั้นเป็นคนใจดีมากในไร่มีพื้นที่ตกประมาณ500กว่าไร่จะมีคนงานที่อยู่ประจำอีกชุดหนึ่งที่อยู่คนละฝั่งกับตาพม่าและก็ตาเขมรที่ทั้งสองนั้นมีที่พักอยู่กลางไร่คนที่อยู่ในไร่ประจำจะมีงานให้ทำตลอดทั้งปีก็คือดูแลพืชไร่และจัดการพวกวัชพืชกลางไร่ใกล้ที่พักของตาพม่ากับตาเขมรจะมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่2 ลูกเอาไว้เก็บน้ำไว้ใช้ในไร่เฒ่าแก่แกจะเอาปลามาปล่อยไว้ให้คนงานได้จับกินเป็นอาหารรอบสระก็จะมีพืชผักสวนครัวที่คนงานช่วยกันปลูกเอาไว้กินเรื่องการกินอยู่นั้นไม่เคยลำบากแม้กระทั่งอาหารที่คนงานโปรดปรานอย่างกุ้งฝอยนั้นก็มีอยู่อย่างมากมายในสระทั้งสองลูกไม่รู้ว่ามาจากไหนทำให้คนงานมีกับแกล้มไว้แกล้มเหล้าตลอดทั้งปี ตกเย็นคนงานอีกฝั่งก็มักจะมานั่งดื่มกินร่วมกับสองเฒ่าไม่เคยขาดสนิทสนมชิดเชื้อกันเป็นอย่างดีทั้งผัวผัวเมียเมียกินเหล้าพูดคุยกันสนุกสนานส่วนพวกเมียเมียก็นั่งคุยกันบ้างฟังเพลงบ้างฟังนิยายกันบ้างตามอัธยาศัย2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็แยกย้ายกันกลับไปที่พักสมัยนั้นเฒ่าแก่จะมีมอเตอร์ไซค์เก่าๆเอาไว้ให้ใช้เผื่อว่าคนงานจะออกไปหาซื้อข้าวของอะไรโดยเฉพาะเหล้ายาที่บางครั้งเฒ่าแก่แกก็ซื้อมาฝากเพราะว่าแกไม่ได้อยู่ที่ไร่จะเข้าไปอาทิตย์ละครั้งผลัดเปลี่ยนกันกับพวกลูกๆของแกเผื่อว่าคนงานจะต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรขาดตกบกพร่องเกิดเหตุอะไรขึ้นในไร่ นอกจากเรื่องงานและเรื่องที่อยู่ด้วยกันแล้วนอกจากนั้นเรื่องส่วนตัวจะไม่มีใครพูดคุยกันในวงเล่าโดยเด็ดขาด ไม่เคยมีใครรู้เรื่องราวความเป็นมาของกันและกันมากนักจะรู้ก็แต่ว่าเป็นคนที่ไหนมาอย่างไงเท่านั้นวันที่เกิดเรื่องก็เป็นวันที่คนงานทั้งสองฝั่งมานั่งดื่มกินกันเหมือนปกติ แต่ค่ำนั้นเป็นวันเสาร์ซึ่งวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันหยุดคือวันอาทิตย์ คนงานก็จะพากันลงจับปลาจับกุ้งในสระตั้งแต่บ่าย มาเก็บกักตุนเอาไว้เพื่อเป็นกับแกล้มและกับข้าวในวันรุ่งขึ้นและวันต่อๆไป และเริ่มทำอาหารดื่มกินกันตั้งแต่เย็นพอตกดึกดื่มกินกันได้เต็มที่ก็เริ่มมีอาการตึงๆกันทุกคนแต่ก็ไม่ถึงกับเมาไม้อะไรเพราะว่าต่างก็กินกันอยู่เป็นประจำก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับที่พักที่ผ่อนของตนเอง แต่สองเฒ่านั้นยังนั่งโก๊งกันต่อเพราะว่าพักอยู่ที่เดียวกันปล่อยให้เมียของตนไปหลับนอนก่อนด้วยกันทั้งคู่ไม่นานนักตาเฒ่าพม่าก็ลุกเดินหายไปที่หลังที่พัก ตาเขมรก็นั่งต่อโก๊งเหล้าต่อโดยที่คิดว่าตาพม่าแกคงจะลุกไปฉี่อยู่ด้านหลังเหมือนทุกๆครั้ง ไม่ถึง5 นาทีตาเฒ่าพม่าก็เดินเข้ามาทางด้านหลังของตาเฒ่าเขมรไม่ทันได้ระวังตัวพร้อมกับมีเสียงดังปึกเข้าที่ก้านคอของตาเฒ่าเขมรก่อนที่ตาเฒ่าเขมรจะหน้าคว่ำลงไปกับโปงเหล้า ครู่เดียวก็เงยหน้าขึ้นมาด้วยอาการงุนงวย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองหันกลับไปทางด้านหลังก็มองเห็นตาเฒ่าพม่ายืนจังก้าถือมีดอีเหลียนสำหรับเอาไว้ถางหญ้าอยู่ในมือก่อนที่จะเดินหันหลังกลับเข้าไปทางเดิมเพื่อเอามีดอีเหลียนไปเก็บเพราะเห็นว่าที่ลำคอของตาเฒ่าเขมรไม่มีร่องรอยบาดแผลใดๆแม้แต่น้อยตอนที่ฟันลงไปสุดแรงนั่นมันเหมือนกับว่าเอามีดอีเหลียนฟันลงไปที่ยางรถยนต์ก็ไม่ปานหากว่าคนงานอีกฝั่งที่นั่งกินอยู่ด้วยกันยังไม่กลับไปซะก่อนก็คงจะพากันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ตั้งตัวแบบนั้นแน่แต่สองเฒ่ากลับไม่มีท่าทีตกใจหรือว่าตื่นเต้นอะไรตาเฒ่าพม่าเดินกลับมานั่งโก๊งเหล้าต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตาเฒ่าเขมรยังเจ็บใจรู้สึกเคืองๆอยู่นั่งมองสายตาค้อนๆอยู่แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรที่ตาเฒ่าพม่าแอบฟันทางด้านหลังแบบไม่ทันรู้ตัวทั้งคู่นั่งโก๊งเหล้ากันเงียบกริบไม่พูดไม่จากันต่ออีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตาเฒ่าเขมรก็จับถ้วยต้มปลาเดินหายเข้าไปในครัวทางด้านหลัง เหมือนจะไปตักเอาต้มปลามาเพิ่มเติมเป็นกับแกล้มแต่กลับไม่ใช่ตาเฒ่าเขมรเดินไปคว้าเอามีดอีเหน็บที่ยาวกว่าศอกและคมกริบเป็นมีดที่เอาไว้ใช้งานสำหรับในไร่เดินกลับออกมาและอ้อมมาทางด้านหลังของตาเฒ่าพม่าที่กำลังนั่งโก๊งเหล้าอยู่แบบไม่ทันระวังตัวเช่นเดียวกันพอได้จังหวะก็กระโจนขึ้นสุดตัวและฟันลงสุดแรงด้วยมีดอีเหน็บที่อยู่ในมือลงไปที่ก้านคอของตาเฒ่าพม่าแต่ว่ามีดอีเหน็บที่ยาวกว่าศอกและคมกริบกลับไม่ได้ระคายผิวของตาเฒ่าพม่าเช่นเดียวกันแถมว่ามีดกลับเด้งปึงออกไม่ต่างกับว่าฟันลงไปที่ยางรถยนต์เช่นเดียวกัน ตาเฒ่าเขมรก็เดินเอามีดอีเหน็บไปเก็บแล้วก็ตักต้มปลาใส่ถ้วยเดินออกมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งคู่ยังคงนั่งก๊งเหล้าและกินกับแกล้มกันต่อโดยไม่พูดไม่จาอะไรกันมีเพียงแค่แอบส่งสายตาค้อนๆแบบเคืองๆอยู่ในใจอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นั่งโก้งเหล้ากันอยู่แบบนั้นจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปนอนที่พักใครที่พักมันซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นเองช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่ตื่นมาล้างหน้าล้างตากินกับข้าวกับปลาที่เมียได้เตรียมรอไว้ตั้งแต่เช้าแล้วก็ออกมาพูดคุยทักทายกันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้และเรื่องที่มีอาการเคืองๆกันอยู่เมื่อคืนนี้เพียงเล็กน้อยก็จางหายไปจากจิตใจของตาเฒ่าทั้งสอง ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกันเพราะว่าทั้งสองนั้นสนิทกันมานานเพียงแค่อยากจะลองวิชาอาคมของกันและกันเท่านั้นสำหรับผู้คนในสมัยก่อนเรื่องเครื่องรางของขลังหรือว่าวิชาอาคมล้วนแต่มีติดตัวกันแทบทุกคนโดยเฉพาะผู้เฒ่ารุ่นปู่รุ่นพ่อและผู้คนในสมัยนั้นก็ไม่มีการโอ้อวดหรือว่าโชว์ของดีของตนให้กับใครๆได้ชมแทบทั้งสิ้นจะได้รู้ได้เห็นกับเพียงแค่ผู้ที่สืบทอดต่อจากตนเท่านั้นนั่นก็คือลูกหลานนั่นเองเพราะผู้คนในสมัยนั้นต่างก็รู้ใครๆก็มีของดีติดตัวกันอยู่แล้วแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นของดีประเภทไหนก็ตาม แต่สองเฒ่านั้นมาจากต่างบ้านต่างเมืองกันก็เลยเพียงแค่อยากจะรู้และพิสูจน์ให้เห็นกับตนเองว่าของขลังจากต่างบ้านต่างเมืองของตนเองนั้นจะมีดีมากแค่ไหนจนได้มาพิสูจน์และเห็นด้วยตาของตนเองแล้วทั้งคู่ซึ่งหากว่าตาเฒ่าทั้งคู่ไม่แน่ใจว่าอีกฝั่งจะมีของดีติดตัวก็คงจะไม่มีใครที่ไหนจะกล้าไปพิสูจน์แบบนั้นเพราะหากว่าพลาดพลั้งนั่นอาจจะหมายถึงว่าตายได้เลยทีเดียวหากว่าจะเทียบกับผู้คนในสมัยนี้ยิ่งอย่าคิดได้ลองแบบนั้นเป็นอันขาดเพราะว่าความเข้มขลังของวิชาอาคมหรือแม้แต่เครื่องรางของขลังของผู้คนที่มีวิชาอาคมในสมัยนั้นกับผู้คนที่มีวิชาอาคมในสมัยนี้เทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อย กับพลังจิตตานุภาพของผู้ที่ใช้และผู้ที่ฝึกฝนมาอย่างช่ำชองเพราะว่าผู้คนในสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยมีสิ่งใดมารบกวนจิตใจให้พุ่งพล่านเหมือนกับผู้คนในสมัยนี้ที่ต่างก็มีเรื่องราวมากมายเข้ามาในหัวจิตไม่สงบผู้ที่จะฝึกวิชาอาคมก็ย่อมจิตใจฟุ้งซ่านมีความเข้มขลังแตกต่างกันออกไปนั่นเองซึ่งเรื่องวิชาอาคมหรือว่าของดีนั้นสองเฒ่าต่างก็รู้กันเป็นอย่างดีว่าต่างคนนั้นต่างก็มีดีไม่แพ้กันแม้ว่าจะไม่เคยมีใครเอาออกมาโชว์หรือว่าโอ้อวดกันแม้แต่ครั้งเดียวก็ตามแต่เพียงแค่อยากจะลองของดีของกันและกันเพียงเท่านั้น